สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรากลุ่ม Kit แคท นะครับ ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสังคมติดลบสยบด้วยพลังบวกนะครับ ในหัวข้อของการบูลลี่นะครับ ที่มาของการบูลลี่เนี่ย ฝ่ายที่โดนบูลลี่นะครับ ก็จะถูกบูลลี่เกี่ยวกับเรื่องศาสนา สีผิว รูปร่างหรือขนาดร่างกาย ฐานะทางสังคม และเพศสภาพนะครับ เพียงเพราะว่ามีสิ่งเหล่านี้แตกต่างไปจากคนในสังคมส่วนมากเท่านั้นเองครับ ส่วนฝ่ายที่ทำการบูลลี่เนี่ยทำไปครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันดูเท่ครับทำไปเพราะเกิดความคึกคะนอง เรียกร้องความสนใจครับ ต้องการที่จะเหยียดคนที่แตกต่างจากตนเองนะครับ แล้วก็ถูกครอบครัวเนี่ยสอนมาในแบบผิดๆนะครับ ส่วนคนที่โดนบูลลี่นะครับ ก็เกิดปัญหาที่ต้องตามมาครับ เช่นโรคซึมเศร้า ไม่มีเพื่อน เกิดความเครียด สูญเสียความมั่นใจครับ รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่กล้าเข้าสังคมนะครับ
การบูลลี่แบ่งออกตามลักษณะความรุนแรงได้ดังนี้นะครับ การใช้กำลังบังคับหรือทำร้ายร่างกาย เช่น การหยิก ผลัก ตี ต่อย เตะ แย่งนะครับ หรือจะเป็นการส่งไปให้คนอื่นกลั่นแกล้งต่อนะครับ การใช้คำพูดทำร้ายความรู้สึกนะครับ เช่น การล้อเลียน ข่มขู่ ดูถูกนะครับ การกลั่นแกล้งทางโซเชียล การกลั่นแกล้งทางสังคมนะครับ เช่น กีดกันออกจากสังคม การกลั่นแกล้งในที่ทำงาน ต่อไปนะครับ วิธีการแก้ปัญหา เราควรมีสติและคุยกับผู้รังแกให้เคลียร์นะครับ วางตัวในสังคมให้เป็นและไม่ทำอะไรเกินตัว มั่นใจในตัวเองครับ ไม่ต้องแคร์คนอื่นมากเกินไป ไม่ใช้กำลังเพื่อหยุดการรังแกและข่มเหงครับ ครับ พวกผมกลุ่ม Kit แคท ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ